น่ากลัวขนาดนี้มาก่อนแต่ว่าตอนนี้ลิงที่เริ่มเริ่มมาขึ้นกำนันก็จะฝากเรื่องเรื่องนี้จะมากขึ้น
ส่วนใหญ่ เป็นหลักแล้วกันเป็นเปลี่ยนของตามเสียงส่วนใหญ่ นะครับ ว่าสิ่งที่ผมขอไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้ ว่าจะทำยังไง แล้วก็พรุ่งนี้เขาคงจะเอามาแล้วแล้วก็ทำวิธีการการของเราแล้วกันนะครับ
คือถ้าเอ่ยถึงลิงนี่ก็ต้องนึกถึงจังหวัดลพบุรี นะครับแต่ถ้าเอ่ยชื่อนครนายกนี่เรานึกถึงน้ำตกเขื่อนธรรมชาติวิถีชีวิตผู้คน เพราะข่าวลิงลบเกเรลพบุรีมานครนายกนี่ นักท่องเที่ยวโปรแกรมที่เขาจะมานี่ชะงักเลยนะครับ หยุดเลย เขาจะเอาลูกเสือมาเข้าค่ายเฮ้ยไม่ได้กัดลูกกู พ่อไม่เซ็นให้ครูมาเอามาอีก ลูกเสือไม่ได้มาเข้าค่าย รีสอร์ทที่เขาทำค่ายไม่ได้ตังค์ ข่าวมันออก ข่าวว่าลิงไปเที่ยวหรือคนเนี่ยมันออกไปก่อนแล้ว นะครับมันออกไปก่อนเลยผมไม่ได้ห้ามในเรื่องเอามาเนี่ยนะแต่หัวหน้าจะเจตนาดี อยากจะช่วยเหลือเนี่ยแต่ที่ข่าวมันออกไปแล้วมันส่งผลในการท่องเที่ยว กระทบเนี่ยบรรดารีสอร์ทที่จะจัดค่ายลูกเสือเนี่ย เอาลูกเสือมาเข้าค่ายแล้วลูกคนรวยเนี่ยพี่น้องคนกรุงเทพนะ แค่ได้ยินว่าลิงเกเรลพบุรีจะมาอยู่ในที่ไหนตำบลเขาพระ แล้วมันจะไปเข้าที่ไหนเข้าค่ายตำบลเขาพระยศติเลย
เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยคือ นโยบายของท่านผู้บริหารคือแก้ไขความเดือดร้อน เฉพาะหน้าไปก่อนนะครับเฉพาะหน้าไปก่อนแต่ทีนี้ว่า พอลิงมาปุ๊บเนี่ยผมอยากให้ทางท่านนายกทางท่านผู้นำ ไปดูด้วยกันทำด้วยกันข้อตกลงด้วยกันว่ากับผู้ที่นำส่งว่าลิงชุดนี้มากี่ตัวนะครับกี่ตัวและถ้าเกิดลิงหลุดไปเนี่ย จะรับผิดชอบแบบไหน ครับ
แล้วก็คาดว่า ถ้าเป็นไปตามกระบวนการแล้วพรุ่งนี้ลิงไม่น่าจะมานะครับแต่ที่จะมาเนี่ยอาจจะเป็นการติดต่อประสานราชการมาจากจังหวัดลพบุรีมาที่จังหวัดนครนายกแล้วคราวนี้มันก็เข้าสู่กระบวนการทางราชการครับซึ่งทางท่านนายกก็คงจะได้มีการประชุมร่วมกันในฐานะของผู้แทนฝ่ายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านกำนันนะครับก็ในฐานะปกครองท้องที่ก็คงจะได้ไปประชุมหารือกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มาให้ความเห็นและเป็นประโยชน์นะครับถ้ามีสิ่งหนึ่งอย่างไรที่จะต้องแจ้งท่านเพิ่มเติมก็จะขออนุญาตแจ้งผ่านทางท่านนายกทางท่านกำนันนะครับ